UTHEN TELL
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ UTHEN TELL กลับมาอีกครั้งกับช่องรายการที่มอบความรู้และสาระใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด และในครั้งนี้เราจะกล่าวถึงธรรมชาติที่นำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานสุดล้ำค่าและเป็นสิริมงคล นั่นก็คือหอยสัง เป็นวัตถุมงคลที่นิยมนำมาใช้ในงานพิธีสำคัญสำคัญกันนะคะ ซึ่งในความเชื่อของคนสมัยก่อนกล่าวถึงหอยสังเป็นหอยทะเลกาบเดียว เปลือกสีขาว รูปทรงสวยงาม ใช้ในการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์หรือเทพมนต์ ในศาสนาพราหมณ์ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ น้ำที่ไหลผ่านจากหอยสังถือเป็นน้ำมงคล และขับไล่สิ่งอัปมงคลได้ UTHEN TELL ขอแนะนำสินค้าวัตถุมงคล หอยสังแห่งความสุขที่ทางร้านห้างทองอุเทนจัดหามาให้ เป็นหอยสังแท้ในมหาสมุทรอินเดียน้ำลึกที่หาได้ยาก หอยสังนี้ถูกนำมาเพิ่มมูลค่าด้วยอัญมณีและนพเก้า และการลงยา ซึ่งเป็นศิลปะของสมัยกรุงศรีอยุธยา มีลวดลายของดอกพิกุลและเม็ดไข่ปลา และลวดลายสุดวิจิตรบรรจงลงบนตัวหอยสัง เมื่อใดผู้ที่ครอบครองเก็บรักษาไว้ในบ้าน น้ำที่บรรจุอยู่ในหอยสังตั้งทิ้งไว้หนึ่งวัน จะศักดิ์สิทธิ์ดุจน้ำในแม่น้ำคงคา หากนำมารดให้กับคนหรือสถานที่ จะทำให้เกิดสติปัญญาและเสริมความเป็นสิริมงคล สามารถป้องกันภูตผีปีศาจและขับไล่สิ่งอัปมงคลได้ จะไม่ขาดแคลนเงินทองและเสื้อผ้า มีที่อยู่อาศัยอย่างสุขสบาย นำความปองดองและความหวานชื่นมาสู่คู่สมรส สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองลูกหลาน สุดยอดพลังความมงคลแบบนี้ไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ แสวงหาได้ที่ร้านห้างทองอุเทน ขอบอกเลยว่าสินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้าสั่งทำ มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ
ชอบกดไลค์ อยากให้กดแชร์ อยากติดตามข่าวสารต่างๆ กด subscribe และเรายังมีเพจ Facebook ห้างทองอุเทนอยุธยา ศิลปะทองอยุธยา มั่งคั่งทองอุเทน ขอบคุณค่ะ